คือมันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอารูปตัวพี่เองเนี่ยไปไปตัดต่อบ้างไปทํำมันเหมือนโดนจับให้เข้าครุกบ้างเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปดูแล้วกดเข้าไปในนั้นพอกดเข้าไปเสร็จมันก็จะไปมันก็ต่อลิงก์ไปบอกว่าไปให้กู้เงินยืมเงินไปอะไรบแบบเล้วเท่าไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับม,มีคนส่งมาถามบอกเกมเหรอบอกไม่รู้บอกเก่ มันเริ huh ่มมีอาการที่เวลาได้ยินเสียงอะไรที่มันดังๆแบบโทนเสียงแปลกๆแล้วเข้ามาข้างนี้มันจะมันจะเหมือนกับมีลำโพงแตกอยู่ในหูฮะคุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นมันเป็นโรคเกี่ยวกับประสาทหูอย่างหนึ่งซึ่งมันรับเสียงเร็วเกินไปเสียงผู้ชายพูดไม่เป็นไรแต่เวลาเสียงผู้หญิงพูดมันจะมันจะเข้าแล้วมันจะดังมาเลยที่อ่านข่าวพี่หมวยก็ต้อง ทุกวันนี้พี่หมยอ่านี้พี่หมยให้พี่หมยหันหน้าไปอย่างนี้ไปอ่านไปทางนู้นนะหันตรงๆอย่าหันมาทางนี้ครับก็ดีใจครับยิ่งเป็นรางวัลนี้เพราะว่ายังไม่เคยได้เลยนะครับก็พอมาได้ปีนี้ก็รู้สึกแฮปปี้นะครับแล้วก ก็สมบัตครับโอ้โหก็จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เคยโกรธใครเลยท,ที่ที่แบบเคยต่อว่าต่อขานหรือว่าเคยพูดว่าเราไม่ได้หรอกเราน้วเพราะอย่างน้อยๆคำพูดเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็เป็นคำตำหนิซึ่งเราก็เอามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงแล้ก็แก้ไขอะไรอย่างนี้นครับ ผนยังไงหรอมันมัน,ม,นมันคือโชคดีโชคดีอย่างหนึ่งคือโชคดีตรงที่ว่าตัวโชคดีตรงที่ว่าตัวพี่เองเนี่ยก็คืออะไรอะเป็นเป็นนักแสดงมาก่อนนะฮะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ลืมลากเงาของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ใช้วิชาในการเล่นละครของเราเนี่ยมาละลายพฤติกรรม แขกรับเชิญเพราะเวลาที่เราจะเล่นละครอ่ะต้องมีการละลายพฤติกรรมคนที่เราเข้าฉากด้วยเราก็เอายิบตรงนี้มาละลายพฤติกรรมกับแขกรับเชิญแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มือทีเรื่องที่มันซีเรียสจนเกินไปเราก็พยายามลดระดับว่าไม่ให้มันซีเรียสเราก็จะใส่แบบอะไรเข้าไปให้มันแบบดูเป็นธรรมชาติให้มันสบายๆเพื่อที่จะให้แขกรับเชิญเขาไม่ได้แบบรู้สึกว่าเขากดดันอะไรอย่างเงี้ยครับมีบางทีครองใช่สกิลตัวเองแบบหนักโอ้ยปล่อยมากครับปล่อยมากวันนี้วันนี้ก็ต้องมีก็ก็ วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบเวียนหัวมากเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของสองสองฝั่งที่เขาจะพูดเ่นเหมือนกันฝั่งนึงเคยมาออกแล้ววันนี้เพิ่งมาออกเรื่องเงินร้อยยี่สิบ้านที่มันประกันค่าประกันชีวิตอะไรอย่างนี้ครเราก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนสุดท้ายก็ต้องพยายามไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มาเพื่อให้มันเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นแนวทางในการนําเสนอรายการอะไรอย่างนี้ครับ คือเอาตรงๆนะครับทุกวันนี้ออนไลน์สบายกว่าในทีวีคือเพราะว่าในออนไลน์เราจะรู้สึกเราผ่อนคลายมากกว่าเวลานําเสนออะไรเรารู้สึกว่าเออนี้เราพูดได้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของมนุษย์จริงๆที่เราพูดกันได้ภาษาที่เราใช้เป็นมนุษย์จริงๆแต่เวลาอยู่ในทีวีเนี่ยเขาก็จะมีขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับเขาจะมีกสทชเนี่ยในการควบคุมอยู่นะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยทางท่านเองก็จะมองว่าอันนี้มันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมไอ้แบบนี้ ไม่ควรจะทําอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทําให้เราเองต้องคอยเราแวดระวังไปทุกอย่างความเป็นธรรมชาติบางทีมันก็จะไม่มีอะไรเงี้ยครับหลังยางเสร็จแล้วเหรอครับไม่ทําเลยฮะก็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 แค่แบบโอเคเราก็ทิ้งมันไปแล้วเราก็ไปทาอย่างอื่นไปออกกาลังกายไปดูหนังดูศิลปะอะไรของเราเล่นกับลูกอะไรเงี้ยก็ก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแค่ไม่ไปไปยึดติดกับมันอะไรเงี้ยครับ แรกๆกัเครียดแรกๆถึงขั้นที่บอกว่าวลาหลับตาม,มันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้มันวนๆวนๆอยู่ในหัวแบบสารพัดคนนี้มาก็จะมีเรื่องคนนี้วนๆวนอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปปรึกษาจิตแพทย์จิตแพทย์ก็เลยแนะนําวิธีว่าเออให้เราต้องทํายังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็หลุดออกมาได้ะอะไรนะ ไม่เสียสุขภาพจิตครับทุกวันนี้ก็โอเคเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว,ว่ามันก็แค่กลับมามองว่าเออมันก็แปลกอีเนอะคนคนนึงเนี่ยมันเจอเรื่องราวของคนคนูนน้นคนนี้คนนั้นมาแบบเยอะๆมากมายเลยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวไงเพราะว่ามีคนที่ดูอยู่เนี่ยเราก็จะทำำําความเข้าใจไปพร้อมกับคนดูด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบ่งเบาว่าเออเหมือนคุยกันเฮ้ยคุณเป็นอย่างผมหรือเปล่าผมรู้สึกอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดสุกัเพื่อง ใช่ครับรคือประมาณสักย้อนกลับไปสัก7จ็ดแดเดือนก่อนมันเริ่มมีอาการที่เวลาได้ยินเสียงอะไรที่มันดังๆแบบโผนเสียงแต่แ,แปลกแล้วเข้ามาข้างนี้มันจะมันจะเหมือนกับมีลําโพงแตกอยู่ในหูฮะมันจะปุ๊คปุ๊กปุ๊เหมือนลำโพงแตกอย่างเงี้ยเหมือนซับบลเปอร์ดังปุ๊กปอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยทําให้เราแบบตอนแรกเอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ ทิ้งไว้หลังๆมันเริ่มเป็นเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนจะใส่เอียร์ข้างนี้ก็เลยเปลี่ยนเอียร์มาไว้ข้างนี้พอเป็นข้างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เวลาพี่หมวยอ่านข่าวอ่ะพี่หมวยก็จะหันมาข้างเฉียงๆเนี้ยเหมือนกบเสียงของพี่หมวยเนี่ยมันเป็นเสียงที่เข้าหูเราแล้วก็ทําให้เรามีอาการนั้นก็เลยไปคุยกับคุณหมอเมื่อสักสองสาวันก่อนคุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นมันเป็นโรคเกี่ยวกับประสาทหูอย่างหนึ่งซึ่งมันรับเสียง เร็วเกินไปแล้วก็เสียงไวเกินไปโดยเฉพาะที่เป็นเสียงของของคลื่นความถี่บางคลื่นด้วยนะฮะเสียงผู้ชายพูดไม่เป็นไรแต่เวลาเสียงผู้หญิงพูดอะมันจะมันจะเข้าแล้วมันจะดังาเลยใช่ใช่ใช่มันจะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นแค่คลื่นบางบางคลื่นที่มันเป็นแบบที่มันต้องใช่มันต้องมันต้องเข้ากับหวจริงจริง ไม่เสียงพี่หมวยเป็นเป็นพี่หมวยเป็นแล้วก็เสียงคนอื่นก็มีเป็นบ้างย่งบางทียกโทรศัพท์ขึ้นมาบางทีเสียงบางคนที่คุยก็เฮ้ยมันมันเหมือนกับลําโพงแตกอ่ะก็ต้องแบบเปลี่ยนหูมาข้างนี้หรือไม่ก็เปิดสปปกเก์โฟนแล้วพูยอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเสียงวดดำไม่เป็นเสียงเขาจะเสียงเจะแหบไม่ใช่ไม่ใช่คลื่นนี้คือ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 เสียงอ่ะมันจะมีหลายหลายแบบหลายคลื่นอ่ะ ทีนี้วิธีรักษาคุณหมอก็บอกว่าให้กินยาเพื่อแบบให้ให้ใหเลื่อนไปหล่อเลี้ยงที่ที่ทหูประสาทหูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรี่องการคือบอกว่าให้ไปฟังไอเสียงทีวีที่เวลาสมัยก่อนที่เวลาเหมือนกันกบจบรายการอย่างเงี้ยให้ฟังอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันก็ให้เปิดฟังอ่ะฟังก็เปิดเปิดไปอย่างเงี้ยวันชื่อไฮไฮเปอร์ แอคูซิสหรือไอ้สักอย่างจำไม่ได้ประมาณอย่างเงี้ยเป็น uh huh. เรื่องของประสาทประสาทหูอะไรอย่างเงี้ยยังหมอบอกว่าก็คงต้องค่อยๆบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ต้องไปถึงอาจจะไม่ต้องไปถึงผ่าแล้วก็ถามเหมือนกันว่าหมอผมเป็นเนื้อง,งอกในหูหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหมอบอกไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมีครับมีผลกระทบครับเพราะว่า บางทีแบบคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องคุยกันตลอดบางทีต้องคุยกับเคสคุยกับแขกรับเชิญคุยกันเรื่องกับทีมงานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันไม่ไหวบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จําเป็นที่ต้องแบบเออเปิดสปีิเกอร์โฟนหรือเปลี่ยนหูหรือบางทีอ่านข่าวพี่หมวยก็ต้องทุกวันนี้พี่หมวยอ่านพี่หมวยให้พี่หมวยหันหน้าไปอย่างนี้ไป,ปอ่านไปทางนู้นนะหันตรงๆอย่าหันมาทางนี้เออหรือไม่ถ้าเกิดพี่หมวยลืมหันมาทางนี้พี่ก็จะถอยมาสเต็ปหนึ่งเลื่องกาอีกงมาสเต็ปหนึ่งอย่างเงี้ยเม,มื่อไม่ให้สัญญ,ญาณกกไอ้ เสียงพี่หมวยเขาเีเป็นเดซิเบลหรือเป็นอะไรสักอย่าง,งพี่สักอย่างนั่นแหละอันนี้คุณหมอเขาไม่ได้บอกว่าหายหรือไม่หายเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นไม่ค่อยไปบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาการตั้งเ่ไหร่ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับน้อยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าเอะหูบล็อกคิดว่าหูแบบอะไรเหมือนแบบหูอื้ออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันเริ่มแบบนี่มันก็ หาหมอดีกว่าก็เลยไปเทสต์หูอะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการสลับที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับฮะก็ก็เดี๋ยวคงต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าต้องรอดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อก็อันเนี้ยฝากเตือนด้วยแล้วกันครับคือมันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอารูป ตัวพี่เองเนี่ยไปไปตัดต่อบ้างไปทาเป็นเหมือนโดนจับให้เข้าคุกบ้างนะฮะหรือว่าเอาไปแบบโดนทำร้ายร่างกายเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปดูแล้วกดเข้าไปในนั้นพอกดเข้าไปเสร็จมันก็จะไปมันก็ต่อลิงก์ไปบอกว่าไปาให้กู้เงินยืมเงินไปอะไรแบบเลอะเทอะไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ครับแล้วมีเยอะมากๆก็ต้องระวังด้วยรวมถึงได้มีการเอาภาพพี่เองเนี่ยไปไป,ไปขายสินค้าต่างๆนานา,นาซึ่งพี่เองไม่เคยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ก็มี มีคนส่งมาถามบอกเกมเหรอบอกเฮยเขาบอกเกมเกมเก็มันไม่ได้โดนจับแล้วก็คือเพื่อนมาถามอ่ะบอกไอ้หนุ่มมึงนเกมเหรอเอเกมเกมเฮียอะไรล่ะเอออะไรนะก็ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นหรอกครับอืม มีเยอะพินวัตก็โดนพินวัตก็โดนมีการเอาไปตัดต่อทำนู้นทำนี้หลายคนที่โดนมากฮะบุ๋มบรดาก็โดนคือไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนอะ่ะไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนจริงๆก็คือทําได้อย่างมากที่สุดก็คือแจ้งความลงบันทึกไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้การที่จะไปดําเนินคดีมันโหมันยากมากเลยอะ่ะไม่รู้มันเป็นใครอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า <c oughs> ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย อ๋อครับครับอ๋อคือคืออย่างนี้ครับคือพอดีน้องหนูดีแกก็มีคุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็แกก็ไม่ได้อยู่คุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนะี่ยแกก็มาตามหาคุณพ่อเพื่อจะขอเงินไปส่งค่าเทอมอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญก็มีปัญหาเกิดขึ้นอ,อย่างที่คนทราบกันดีอยู่แล้วละอะไรเงี้ยทีนี้ตัวพี่เองก็มองว่าเด็กเขาหน้าสนับสนุนแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนดีพี่รู้สึกว่าพี่ อยากลงทุนกับน้องคนนี้เพื่อให้น้องคนนี้เขาโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพพี่ไม่อยากให้เขาแบบผ่านผ่านช่วงชีวิตตรงนี้โดยที่มันเหมือนแบบต้องต้องต้องเดินคนเดียวเพราะว่าคุณแม่เขาก็เป็นฝีในสมองอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออพ,พี่พี่ก็ไหวพี่ก็เลยหยิบยื่นความจำลองไปว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนี้ดีไหมอย่างที่ทุกคนทราบนะครับก,ก็ประมาณนั้นทีเนี้ยพอข่าวมันออกไปก็จะมีพอราออกของกระแสปุ๊บก็จะมีคนติดต่อมาเยอะ รวมไปถึงสารศึกษาหรือกองทุนนุ่นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือกองทุนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเก็บเงินกองทุนตรงนี้นนแล้วเอาไปส่งต่อให้กับเด็กคนอื่นที่เขาอาจจะลําบากกว่าน้องหนูดีเพราะมันก็ยังมีอยู่แต่น้องหนูดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะดูแลให้นะครับแต่ก็อาจจะมีโรงเรียนที่น้องจะไปเรียนตอนนี้เขายืน่นความจำนงมาแล้วว่าเขาอาจจะมีกองทุนที่เป็นหลายๆกองทุนน่ะบางกองทุนก็อาจจะมาซัพพอร์ตได้ก็เดี๋ยวต้องกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาอยัางไง คือคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วการช่วยเหลือจริงๆพี่ก็ไหวแค่แค่แค่มุมเล็กๆเท่าน,นั้นเองคือพี่ไม่สามารถช่วยเหลือทุกๆคนได้มันอาจจะเป็นแค่กรณีบางเคสที่พี่คลิกกับเขาเท่าน,นั้นเองไม่ได้หมายความว่าพี่จะต้องช่วยเหลือทุกคนได้นะอันนั้นก็ไม่ไหวเพราะว่ามันคือทุนทรัพย์ของพี่เองเพราะพี่ไม่ได้เป็นบุลนิธิพี่ไม่มีเงินมาบริจาคแต่ว่าพี่เอาเงินจากที่การทํางานของพี่นี่แหละก็ช่วยเหลือน้องเขา,เาประมาณแบบนั้น ขอถามนิดนึงว่าการไปการเป็ู้จักเสื้อเล็กฟงกุศการรู้จักเสื้อเล็กฟงกุศลเหรอครับคืออยู่ที่แฟนบอลอยู่ในยุคไหนถ้าเกิดเป็นยุคในอดีตก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแต่ว่ายุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ถูกไหมครับคืออย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ไปอยู่ในยุคของเอริกันโตนาไปอยู่ในยุคของเสอร์เล็กฟงกุศลก่อนหน้านั้นพี่ก็อาจจะได้ยินคนอื่นที่ก็พูดมาอ๋อมี เจอจิมมี้นนูนี่นั่นต่างๆนานา,นาก,ก็ว่ากันไปแล้วก็ถ้าเด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้แปลกนะฮะถ้าเกิดจะไม่รู้จักพูดเ,เรื่องอะไรพูดว่าแบบว่าการแบนแบนยู่ไม่รักเพื่อนอะไรอย่านี้มันก็แปลกไปหน่อยเหรอพี่มันก็ไม่ได้แปลกนะในมุมของพี่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบไปติดตามลึกมาก ว่ามันมีคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ้ยอย่างนี้ค่ะขอบคุณนะครับถ้าไม่อยากพลาดเข้าบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel ท็อปดาราและ Fan Page Facebook ท็อปดาราได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนอยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Tank ให้กําลังใจทีมงานท็อปดารากันด้วยนะคะ